สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับ แผงควบคุม อุปกรณ์โซล่าเซลล์นะครับ โดยที่ผมได้ออกแบบระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ระบบให้ดูนะครับ ไฟจากโซล่าเซลล์เข้าสู่ เบรกเกอร์ แล้วก็เข้าสู่ตัว solar charger นะครับ ทางสายด้านซ้ายมือสุดนะครับ แล้วก็ จ่ายไฟเข้ามา สู่ แบตเตอรี่นะครับ ผมใช้แบตเตอรี่ รถยนต์นะครับ แปดสิบ แอมป์นะครับ หลังจากนั้น แบตเตอรี่ก็จะจ่าย ไฟให้กับ solar charger เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ ออกมาที่โหลดนะครับ โหลดผมก็ใส่ ตัว เบรกเกอร์ไว้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยกระแสเข้าสู่ปลั๊ก ดี ซี นะครับ ซึ่งผมได้ต่อเข้ากับ ตัวของ พัดลมโซล่าเซลล์ สิบสอง โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพัดลมของเรา หมุนแรงแค่ไหนนะครับ และนี่คือพัดลม สิบสอง โวลต์นะครับ ตอนนี้กินกระแสที่ ศูนย์จุดห้า แอมป์นะครับ เปิดที่เบอร์หนึ่งนะครับ ถ้าผมลองเปิดที่เบอร์สองนะครับ ก็จะกินกระแสขึ้นไปอีกนะครับ เบอร์สามก็จะกินกระแสที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ solar charger กำลัง รับกระแสไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ เข้ามาด้วยนะครับ พัดลมยังหมุนเหมือนเดิมนะครับ และผมจะพามาดูแผงโซลาร์เซลล์ที่ผมได้เดินสายเข้ามานะครับ เดินสายเข้ามาตรงนี้นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ของผมอยู่บนหลังคานะครับ เป็นแผง สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ยี่สิบแปด โวลต์นะครับ